จับเหยื่อโชว์ด้วย มองกล้องด้วยมองกล้องด้วย
อ่ะขึ้นมาแล้วครับ
มา
ข้ามไปเอาเหยื่อให้ขึ้นมาขึ้นมา เหยื่อหนึ่งตัวแรกกี่ตัว
ทำตามสัญญานะครับ
อ่า เหยื่อหนึ่งตัวแรกกี่ตัว
บอกที่แรกบอกให้น้องเขาสาม
อ่า
นี่ถ้ามึงได้ปลามันนี่กูยกให้ทั้งถุงเลย
เอาละ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวดูให้นะแป๊บนึงนะ มีคนละลาย
ครับผม
อ่ะหนึ่งตัว
ครับ
เอาไปแค่นั้นนะพอแล้ว
พี่ใจเย็นพี่
สองตัว
อ่า
เฮ้ยเหลือมึงทำไมมีแค่นี้วะเนี่ย
ตัวเหยื่อหนึ่งตัวครับเหยื่อหนึ่งตัว
เฮ้ยเหยื่อกลัวมาหมดแล้วเหรอ สามตัวเดี๋ยวเอาไปอีกตัวหนึ่ง
อืม
บอกให้สี่คือให้สี่เหลือกลับบ้านแค่สี่ตัวนี่แหละพอแล้ว
สุดจัดรอบนี้
หมดแล้วจริงๆอ่ะสี่ตัวเลยครับ
ต้องยอม <laughs> กี่ตัว
ผมครับ เนี่ยพี่
อืม
เดี๋ยวขอดูรอยขาดดิ ผมบอกแล้วนู่นสามสี่เมตรนู่นพี่สี่ห้าเมตรเลยวุ่นน่ะ
ยาวไปเลย
โอ้
แสดงว่ามันมันต้องไปเกี่ยวกับอะไรมาสักอย่างแน่นอนชัวร์เลยสายมันถึงขาดเนี่ย
โอ้พี่ผมว่ายาวมากเท่าสามเมตรกว่ามั้ง
เนี่ย
สามเมตรยังกว่าเลยแหละ
มันถึงคลองมันสุดคลองพอดีเนี่ย
อืม ได้
สามเมตรยังกว่าเลยมั้งพี่
ใช่ ดีมากน้องแล้วพ่อ
เดี๋ยวไปแจกเพื่อนปันกันตกด้วย
พ่อแม่มึงด่าไหมเนี่ย
กระสงก็โดนครับกระสง กับเหยื่อลายใหม่ กับเหยื่อลายใหม่ครับ สี่เซน สายสวยเลยกระสง ฝากไว้ด้วยครับ
ไม่โดน ไม่โดน ตัวใหญ่ด้วยพี่ตัวใหญ่ด้วย
แก้วเนี่ย ได้ยินเสียงขันแก้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่มันอยู่